เห็นรถรถซุมนี้แหละทางมันพังนะทางมุนหมดเลย
ก็บ่มีอันนั้นเลยเนาะอ่อนให้กูดีกูนี่ก่อนก็บ่ว่า
รถจีนทั้งนั้นเนี่ย รถแบบนี้ ทางมุนหมดเลย
แม่นพวกนี้แหละอันตราย
อืม มันรูดเลยเด้ทางน่ะ มันคุ้มนี่มันรูดพอเท่านั้นมันรูดไปเลยไม่ได้สนใจ มุนเมื่อทางนะ
คอยเกาะเกาะกินกินไปเถอะหน่อยเนาะ
โอ้ รูดไปกับมุนหมดแล้ว มันน้ำขัง
นี่บ่จะว่าก่อนสิฮอดปั๊มน้ำมันเนาะ
พอความยวงซ้ายมือปุ๊บ
แม่นบ่บ้าน
ทางเข้า เดี๋ยวส่วนกล้วยกล้วยส่วนกล้วยจีนว้าถูก
เอาอยู่เด้
บักร้อยห้อยไหลร้อยไหลเหมือนนี่เลย
เอาอยู่ในครับเด้ขัวนะ
โอ้นี่ไฟนี่ ว้าถึงฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดครัวแล้ว น้ำตอนน้ำตอน <coughs> แม่นบ่ตอนนี้วะ ลึกแล้ววะ โอ้แม่นแท้โอ้แม่นแท้ น้ำตอนเนี่ยเออ บอกสิละ ซีละซีเสร็จละ
เอ้ามันเสียงคือเป็นจังซี่
นี่มึงหลงหมดเลย มันมีทางลงอยู่พุ่นบ่ไปหน่อยพุ่นล่ะ ทางลงอ่ะพุ่นล่ะ
ไม่ฝ่าย
ฮะ
พาไปนี่
เอาไปเจ้าท่ามันก็ได้ ร้านขายเครื่องก็อยู่นี่
เข้านี่วะ
ฮอดไม้แล้วเด้อ อันนี้แม่นไม้ สวนกล้วยจีน น้ำตอน โอ้แดดกำลังเปรี้ยง น้ำงามจัง แมนแต่น้ำมันแห้งนี่แถวนี้นี่
โอเคบ่แถวนี้
เนี่ยเออหัวมุมนี่ น้ำยังบ่แห้ง
ไปเหยียบรถรถจอดแล้วมันเป็นอย่างที่บอก
แถวนี้ก็บ่เป็นหยังหรอกรถน่ะ
รอเขาไปเบิ่งหมายคันว่า
เออ
ป่ากินดีเฮาบ่ไปไกลเองบอก
แม่น
จอดบ่อนจอด
เสียวเหือลงนี้นะ ทีนี้แล้วก็พายล่องลงไปข้างล่าง ไม่งามไหม น้อย
น้อยบ่ น้อยก็เก็บ น้อยก็เก็บเด้อน้อยก็เก็บ
พอได้อยู่พอได้ตัวอยู่
หมายเขาก็สิประมาณนี้เนาะ คอยคำยามแรง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมง หกโมงแรง เอาเบิ่งน้ำกันอาจารย์หาก็ย้อนเบ็ดลง
ยุบยุบอยู่ตัวใหญ่บ่
สงสัยมีไส้ ยวดยวดนี่สงสัยมีไส้นี่
นี่แหละ ตัวน้อยแล้ว มีตัวอยู่แต่มันตัวน้อย
มันเข้าลายแล้วมัน บ่ทันมันบ่ทันตัวน้อย
มาแล้ว
มาแล้ว
ช่วยอยู่ตัวนี้
ใส่สวยใส่สวย โอ้โธ โอ้กล้องอยากมัวว่ะ
ก็ได้
ใส่สวยใส่สวย หาก็ย่อนเบ็ดลงโอ้อดบ่ไหวแล้วเท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชม
ไหน อ่ามาแล้วมาเรื่อยๆ นี่ก็ตอดอยู่ มาแล้ว
โอ้
โอ้ โอ้ขาขาขา ขากล้อง ดึงแล้ว โอ้อยู่บ่เรียบร้อยมาอีกแล้ว โอ้ใสสวย โอ้เอา นี่ก็กินแล้ว
มาแท้ๆสิบ่ได้จ้างมือกล้องมาบ่น
ไหน
บ่ทันว่ะ
อันนี้ไม้สอง แม่แรกบ่มีตัว อ่ามาอีกแล้วโอ้ ตัวเล็กตัวเล็ก เก็บหมดเล็กใหญ่
สะสมแต้ม
อันนี้เพิ่งลงได้ไม้สองนี่ พอได้ปลาอยู่พอมีปลาอยู่
กินบ่
อันนี้เสียนน้อยกำลัง เปลี่ยนเบ็ดอยู่ เบ็ดดวงใหญ่โพดสั้นละวัน ปลาตัวบ่ใหญ่เอาไว้ดึงปลาขึง เข้าหยัง
เอาที่สู้เซ็ตนี่ เอาออกปากหลายเลยนะ